สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนา สบายดียามแลงๆ เนาะพี่น้อง กะได้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง หลกกล้าคือเก่าหั้นแหละเนาะ แต่กะมีคนมาเพิ่ม มื้อวานนี้หลกแค่อันสี่คนเฮา แต่มื้อนี้กะได้หลายคนเติบพี่น้อง กล้าก็ได้หลายเติบเลยแหละเนาะ บรรยากาศก็ฮ้อนแดดแฮงพี่น้อง มาในเสื้อลายเด้อมื้อนี้ สาวหมวกแดงพี่น้อง สาวหมวกแดง
สบายดีพี่น้อง
สาวหมวกแดง สาวแมงปอเลยพี่น้องผู้
สาวหลงคิดฮอดก็เลยต้องมาหา สิตายส่ำใดก็ต้องแล่นมาหา
โพดโพเลย เพิ่นว่าข้อยคิดฮอดแล้วก็มาหาเนาะเพิ่นว่า เมื่อวานนี้เพิ่นบ่สบาย จ่มหาอยู่เบิดมื้อข้อยก็ได้ บ่ได้หยอก ทางนั้นกะผู้ที่อันไปนาสาวบิวหั้นแหละพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเนาะ ไวๆ เด้อ เพิ่นอยู่บ่อนฮ่มพี่น้องเอ้ย
คนฉลาด
คนฉลาด
คนแดดให้คนโง่อยู่
<laughs> คนพิจารณาได้ไปอยู่หม่องแดดนะ <laughs> กาพู้นแหละเนาะพี่น้อง พู้น อยู่สุดหมู่ก็จะเป็นสาวลุงเพิ่น สาวลุง สาววลี
น้ำลายโพด
แล้วก็
ลกยาก
แม่เฒ่าเฮิม
แม่เฒ่าเฮิม
<laughs> กล้ากะนอนกองอยู่พี่น้อง ก็คือสิเมื่อยคือคนหลกนี่แหละ
หน่อย
<laughs> หลกกะพี่น้อง บ่อนใดงามเฮาก็ไปหลกอยู่บ่อนนั่นเนาะ <laughs> หลกตามใจ สบายดีกล้องข่อยได้ไหม
สบายดี
อี <laughs> บ่าวมอด โอ้ย บ่าวมอดขี้คุย อันนี้ก็จะเป็นกล้าสุเพิ่นเนาะพี่น้อง หลกแต่มื้อเช้านี่พู้นแหละ คือสิแม่นหญ้าหว่างที่แม่นเจ้าหนึ่ง สองเจ้า สามเจ้า สี่เจ้า ว่าจัก สาวเสื้อขาวได้จักมัดเลย
50
โอ้ เก่งอีหลี แต่เช้ามานี่ 50 แล้วพี่น้อง ข่อยบ่ฮู้เลยว่าข่อยได้จักมัด <laughs> มัวแต่ไปเฮ็ดกินให้เขา ส่วนพ่อกับน้องก็พู้นละพี่น้องเพิ่นไถนาอยู่พู้นเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นสิดำ ไถไว้ จักหน่อยสาวหลงสิลงไปไถ คันเขาสิให้สาวหลงไถเนาะ เพราะว่ามันหนักขี้ตม จักสิไถได้หรือบ่แหละ ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำก็หลายอยู่ไฮ่นะ เป่งลงแต่นี่แน่เนาะพี่น้อง จักสิแล้วบ่แล้วกล้ามื้อนี้ คือสิบ่แล้วดอก พู้นแหละพี่น้อง สิเพิ่นกะไถนาอยู่ลุ่มพู้นแหละเนาะ กะไถแต่สุดพู้นแหละ ลามขึ้นมา ลามขึ้นมา แนมเบิ่งตอนนี้ก็ได้หลายไฮ่ได้แหละ สาวหลงกะสิลงไปเบิ่งเนาะ หากคือสิหนักพี่น้อง มันมีน้ำ มันมีตม งัวเฮากะผูกไว้ตามคันนี่แหละพี่น้อง ยามเวียกยามงานก็บ่ได้เลี้ยงดอกเนาะ พ่อเพิ่นก็แบกจกเวิร์นอยู่ หาป้านคันป้านหยังแหละพี่น้อง อัดน้ำอัดในเนาะ น้ำนี่ก็มีคู่ไฮ่อีหลี คือสิดำม่วนอยู่ มาทางลุ่มเขาบ่อยากมีน้ำเนาะ เพิ่นไถไว้มื้ออื่นหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิดำมื้ออื่น คันผู้ใดว่างก็มาซ่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย คือสิหนัก เฮาก็เป่งน้ำไหลน้ำลงมาอยู่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าจักคนแหละสิมาดำมื้ออื่นนี่พี่น้อง หากกะจักสิมีคนมาหรือบ่เนาะ เพิ่นซ่อมคันอยู่ตอนนี้ คันหนักปานนี้ก็สิบ่ได้ไถแหละ สาวหลงก็ได้ ย้านเฮ็ดรถไถเพิ่นปีน ไถก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง หมากไถก็ เพิ่นไถ หนึ่ง สอง สาม ไฮ่ที่สี่แล้วตอนนี้พี่น้อง กะที่เหลือยังบ่ไถกะสามไฮ่อยู่ลุ่มเนาะ กะนาข้อยกะบ่ได้แข็งนะพี่น้อง แบบนาตมเนาะ กะบ่เถิงขั้นล่มคือนาสาวบิวพี่น้อง พอดี พอดีอ่อนนะ ถ้าเฮาคาดไว้โดนมันกะสิแข็งแน่ เพราะว่ามันกะมีทั้งตมมีทั้งดินทรายแน่เนาะ แล้วแล้วบ่ จอดอีกแหละ คือสิหนักพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ขี้ตมมันเป็นน้ำเนาะ ตอนเฮาไถหุดกะไถพงกะบ่ได้หนักปานนี้เลยพี่น้อง เพิ่นเซาเมื่อยแล้วตอนนี้พี่น้อง มันหนักแฮงเนาะ ส่วนพ่อก็สิหว่านปุ๋ยหั้นแหละ ปุ๋ยฮองพื้น กะปุ๋ยกะเฮาบ่ได้ซื้อดอกเนาะพี่น้อง เอาปุ๋ยอันที่เหลือจากอ้อยมาใส่ กะเบิดท่งนี่ก็บ่ได้ใส่หลายดอก จักสิงามหรือบ่งามแหละพี่น้อง อยู่โซนนะบ่แม่นนาข่อยเนาะ นากะเจ้า นาข่อยสุดแต่ไฮ่นี่แหละ ไฮ่เพิ่นหว่านปุ๋ยนี่ ได้ยินแต่เสียงแม่ว่า ไล่งัวขึ้นเมือแน่เด้อว่ะ จักอยู่ไสงัวก็ได้ เฮากะไถไว้หั้นแหละพี่น้อง มื้ออื่นกะเฮ็ดได้ซะ เมื่อยเนาะ กะไถไว้ มื้ออื่นกะไคแน่ ทอดแต่คาดอย่างเดียว คันสิทั้งไถทั้งคาดกะเมื่อยหั้นแหละ ทั้งไถทั้งคาดทั้งดำหั้นแหละเนาะ อันนี้กะไคแน่ ส่วนงัวนี่กะค่ำแล้วเฮากะล่ามเชือกเพิ่นเนาะ ปล่อยให้เพิ่นกินตามแถวหมู่นี้แหละพี่น้อง แล้วกะหลกกล้านำ ซ้อมเบิ่งเอานำเนาะ ข่อยกะสิเมือหลกกล้าเลยแหละตอนนี้พี่น้อง เพราะว่าปะให้น้องเพิ่นไถซะ โอ้ โอ้ งัวสิชน ยับ ยับ หลีกทาง หลีกนะแม่หมอนี่ เพิ่นไปหาหลกกล้าพุ้นแหละพี่น้อง แถวนี้ยังบ่ทันไถ พุ้นแหละ สิจักหน่อยพุ้นแหละเพิ่นจึงสิขึ้นมาไถ ตอนนี้เพิ่นยังเมื่อยพี่น้อง ตอนนี้เฮากะหลกกะเบิดไปหลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง ถ้ารวมๆแล้วก็คือสิหลกเบิดครึ่งหนึ่งเลย ค่ำเติบเลยเนาะตอนนี้ เจ้าลุงได้จักมัด
ได้ 99 มัด
99 มัด เก่งโพดโพ ฮะ ถามบ่าวมอด เฮ้ย สาวหมวกแดง ได้จักมัด
หัน 19 นี่ จักมัด สอง สี่ หก
อันนี้มัดกล้าเพิ่นเนาะพี่น้อง
ได้ 25 มัด
ได้ 25 มัดพี่น้อง เพิ่นหลกไวได้ มาอันตามหลังก็ได้
โอ้ หาเงิน
หาเงิน หาเงินซื้อเหล้า
หาเงินคือกันเนาะ
หาเงินซื้อเหล้าบ่
หาเงินซื้อเหล้าขาว
มันห่างๆ พี่น้องแถวนี้เนาะ
เขาบ่มีเงินซื้อเบียร์ เบียร์มันแพง
กินเหล้าเอาบ่
เหล้าขาวแค่แน่ ตายแล้วเขาจะเข้าใจว่าเขาเป็นคนขี้เหล้า
<laughs>
FC จะคิดว่าเป็นคนขี้เหล้าไปแล้ว
ก็ได้ว่าติดเหล้า
สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง บันเทิงนะ
เพิ่นว่ากินพอม่วนซื่อๆพี่น้อง กินพอคลายเครียด
กินพอม่วนปาก
เวลาเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
มันเป็น character
ข้านี่ก็ยัง <laughs> character
ของสาวบ้านห้วยยางนะคะ
เป็นแบบนี้ทุกคนบ่รู้ จุมเฮากะสิได้ขึ้นเมื่อแล้วเนาะพี่น้องมันค่ำแล้วตอนนี้กะ ถ้าลงกะบ่ฮู้ดอกว่าได้เท่าใดมัดเท่าใดมัดเนาะกะบ่ได้นับเบิ่ง
จะลงมัดก้าบ่เป็น
<laughs> จะลงมัดกะบ่เป็นเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นยังยาวต่ออยู่ตอนนี้เนาะ กะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สลงกะสิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้สาวหลง บ้านนาเลยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องบ่เผื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง บ๊ายบาย